สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของคุณว่าคุณโดดเด่นเป็นอย่างไร น่าสนใจแค่ไหน ในสายตาของคนทั่วไปและคนที่อิจฉาคุณนะคะ สำหรับพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น สกอร์ปิโอ ราศีพิจิก ธาตุน้ำ แอริส ราศีเมษ ธาตุไฟ วีโก้ ราศีกันธาตุดิน เลโอ ราศีสิงห์ ธาตุไฟ ลิบา ราศีตุล ธาตุลม ซักเซทเรียส ราศีธนู ชาวธาตุไฟ วอเตอร์ ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก แซเทิร์น คนเกิดวันเสาร์ ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า หก ยี่สิบสี่ ห้า แล้วก็ สิบเก้า เรามาดูกันว่าคุณน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนอย่างไร เป็นคนน่าสนใจเรื่องอะไร ตรวจสอบพลังงานนะ ใช้ไพ่ตรวจสอบว่าตัวตนของคุณเป็นคนน่าสนใจอย่างไรนะคะ เป็นพฤติกรรมการกระทำการแสดงออกต่อผู้คนที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะพลังงานของคุณเนาะ เป็นคนที่ชอบทำบุญเข้าวัดนะคะ ปฏิบัติฟังธรรม หลายๆคนหลายๆท่าน นี่ไหม อืม ประมาณนี้นะคะ ก็มีการกราบไหว้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เข้าวัด เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนานะคะ แต่คนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย คือมันก็จะมีพลังงานของความที่แบบไม่ชอบ โกรธโกรธงอนงอนนะคะ เพราะว่าเห็นว่าตัวของคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อาจจะชอบร้องรำทำเพลงนะ แล้วก็มีในเรื่องของความที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เห็นไหมนะคะ พลังงานคุณคือแบบธรรมดาธรรมดามากเลย ชีวิตอาจจะไม่ได้หรูหราอะไร ใช้ชีวิตแบบสมถะเรียบง่ายนะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะสังคมนะคะที่ช่วยเหลือ support อยู่ แต่ผู้คนมักที่จะสนใจชีวิตของคุณ สนใจชีวิตธรรมดาของคุณนะคะ การใช้ชีวิตเพื่อการเอาตัวรอดอยู่รอดนะคะ มีผู้คน จับจ้อง มองดูชีวิตของคุณนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าคือถ้าแบบใครคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ คือแบบเรียกว่าเหมือนขัดขวางไม่ให้คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนะพูดจาไม่ดีใส่คุณนะคะ พลังงานคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ไม่ว่าใครจะโกรธจะเกลียดใครจะชิงชังคุณนะคะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานของคุณเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้คนมากมาย เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ บางสิ่งบางอย่างความผิดชอบชั่วดีเนี่ยนะจิตใจของคุณเป็นคนที่แบบเงินซื้อไม่ได้นะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้องนะคะ เงินไม่มากพอซื้อไม่ได้ ไม่ใช่ มากแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่ายึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงาม เห็นไหม มันมีพลังงานของคนที่แบบเหมือน อาจที่จะแย่งชิงคนรักของคุณไป แล้วก็เกิดความหึงหวง นะคะ แล้วก็อาจจะมากลั่นแกล้งคุณได้ด้วย พลังงานของคุณเป็นคนที่มี หน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของอาชีพการงาน มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ จึงทำให้ผู้คนเขาสนใจในชีวิตของคุณเนาะ เป็นคนเก่งนะ เป็นคนฉลาด เป็น เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะ นะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณโดดเด่นน่าสนใจอย่างไร ในสายตาของคนทั่วไป ขอดูความโดดเด่นในตัวคุณหน่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานในเรื่องของ อืม การพูด การคิดนะคะ การกระทำ ต่อผู้คนมากมาย พลังงานของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ The Fool in Reverse อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ เวลาที่คุณอยู่ท่ามกลางสังคมผู้คนมากมาย คุณจะแสดงออกถึงอารมณ์อึดอัดนะคะ ไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต นะ เพราะว่าคุณไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับใคร หรือว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณรู้สึกแบบคือ คือฉันจะทำธุรกิจการงานเนี่ย ฉันไม่ชอบให้ใครมานินทามาใส่ร้ายป้ายสีมาพูดเรื่องของคนนั่นคนนี้ให้ฉันฟัง เพราะว่าคุณต้องการที่จะโฟกัสเฉพาะชีวิตของตัวเอง งานของตัวเองเท่านั้น ไม่อยากจะยุ่งกับใครอ่ะ แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ แต่คุณก็พยายามที่จะฝืน คือแบบ คือพยายามที่จะหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงผู้คนมากมาย แล้วก็แสดงออกถึงความที่แบบเหมือนนิ่งๆนะคะ มีสภาวะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือถ้าแบบ อยู่ท่ามกลางสังคมผู้คนมากมาย อาจจะทำให้ตัวของคุณรู้สึก ไม่มีความสุขกับการทำมาหากินนะคะหรือว่าไม่มีในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคือสมองมันอาจจะตื้อหรือว่านะคะมันเหมือนกับคือมันทำอะไรไม่ถูกอะเวลาที่มีคนเยอะนะมันหมดเปลืองสิ้นเปลืองไปกับพลังงานบางอย่างถ้าแบบได้อยู่นิ่งๆเงียบๆอยู่คนเดียวโฟกัสอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งเดียวสำคัญในชีวิตจะทำให้ตัวของคุณคือแบบมีความมั่นคงมีความนิ่งมากขึ้นสุขุมมากขึ้นสงบแล้วก็สามารถที่จะสรรสร้างธุรกิจการงานสร้างความร่ำรวยสร้างเม็ดเงินนะคะได้หลายๆช่องทางหลายๆโอกาสเห็นไหม ตัวของคุณเลือกเลือกที่จะตัดสินใจ ตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งไม่ดีหรือว่าคนไม่ดีหรือว่าพลังงานลบพลังงาน toxic ต่างๆออกจากชีวิตแล้วก็เลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวของคุณเนี่ยนะคะเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยโลกส่วนตัวสูงนะ อ่าค่อนข้างที่จะมือมีมุมของตัวเองมีการที่แบบเหมือนเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะไม่ค่อยยุ่งสุงสิงวุ่นวายกับใครนะมีมุมของความจริงจังความหนักหนักแน่นมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะความขรึมความนิ่งความเงียบนะคะความมีพื้นที่ส่วนตัวมีขอบเขตนะคะดูดุอ่ะดูแบบไม่ต้องการที่ให้ใครมาก้าวก่ายในชีวิตแล้วก็ไม่ยุ่งเรื่องของใครด้วยนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่ผู้คนเขามองเห็นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความโดดเด่นนะเป็นที่น่าสนใจในสายตาของผู้คนมากมายรวมทั้งคนที่คิดไม่ดี อิจฉาคุณหรือว่านินทาคุณนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยมีความโดดเด่นยังไงโดดเด่นเรื่องอะไร เรื่องที่หนึ่ง The Justice รักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะมีน้ำจิตน้ำใจนะช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะเป็นคนที่น่ารักเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ toxic นะไม่ toxic ไม่พูดจาว่าร้ายใครเป็นคนที่เชื่อในบาปบุญคุณโทษนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่ทำร้ายให้เจ็บช้ำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจพฤติกรรมคำพูดของคน toxic ได้ นะคะคือการที่เหมือนกับว่าเพียงแค่ เราไม่เอาตัวของเราไปยุ่งไปวุ่นวายไปสุงสิงกับคน toxic หรือว่าคนคิดไม่ดีนะแค่นั้นมันก็หมดปัญหาแล้วนะโดยที่แบบว่าถ้าเราอยากจะโฟกัสชีวิตของตัวเองเราอยากจะมีความสุขนะคะเราไม่อยากจะเหมือนกับเออยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นก็คืออย่าเอาตัวของเราเนี่ยไปไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นไงอย่าไปเจาะเกาะกลุ่มนินทาคนอื่นไงนะคะมันก็จะส่งผลดีต่อเรานี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะซึ่งเขามองว่า เออคุณไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะยุ่งวุ่นวายกับใคร การที่แบบเอาตัวออกมาจากผู้คนสังคมมากมายจะทำให้คุณแบบใช้ชีวิตอย่างอิสระแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญเห็นไหม The Fool คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเวลาที่ อ่าอาจจะอยู่ในสังคมแล้วมันรู้สึกอึดอัด นะคะเพื่อนสังคมเหมือนหัวหน้าหรือว่าคนที่เหมือนกับสังเกตพฤติกรรมของคุณเนี่ยมองว่าเวลาที่คุณอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อน นะคะหรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่นรู้สึกอึดอัดรู้สึกเบื่อรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกไม่สามารถที่จะคิดหรือว่าพูดหรือว่าแสดงออกถึงผลงานหรือว่าไอเดียบางอย่าง นะคะคือจริงๆแล้วคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือมีความคิดที่แปลกแตกต่างนะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดมากกว่าคนอื่นและเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ ฉะนั้นเวลาที่ไปอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนนะคะอยู่กับคนที่แบบเหมือนอยู่กับกฎระเบียบบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ดูมันอึดอัดอะนะคะผู้คนมองเห็นว่าเออคุณคุณคงจะชอบอยู่คนเดียวนะแล้วก็นั่งคิดนะหรือว่าใช้ไอเดียใช้ความคิดนะคือส่วนมากคุณจะใช้พลังงานในเรื่องของความคิดสมองมากนะคะเป็นคนที่ มีเรื่องราวมากมายนะที่เป็นในเรื่องของการสร้าง ผลงานนะสร้างเม็ดเงินอะไรเงี้ยนะคะจึงทำให้ตัวคุณเหมือนมักที่จะ เก็บตัวเงียบหรือว่าชอบปลีก ตัวออกจากสังคมผู้คนนะคะ และผู้คน ทั่วไปมองว่าคุณ เป็นคนที่เหมือนกับว่าดูดูเหมือนกับ อาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ในการที่จะให้คำแนะนำนะในเรื่องของเอ่อครอบครัวคือไม่เปิดเผยตัวตนน่ะเป็นคนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำในเรื่องของการวางแผนชีวิตครอบครัว หรือว่านะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่ชอบที่จะแสดงตัวหรือว่าไม่ชอบที่จะโชว์ในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือว่าชีวิตของตัวเองสักเท่าไหร่ นะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวเงียบ จึงมาที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับปิดบังนะแอบทำอะไรที่มันลับหลัง นะโดยที่แบบไม่แสดงออกให้ผู้คนที่ เหมือนกับว่า อาจจะไม่สนิทสนมกับคุณได้รับรู้เรื่องราวของคุณเป็นเหมือนแบบว่าเออเก็บเรื่องราวส่วนตัว ชีวิตครอบครัวนะคะบางสิ่งบางอย่าง มันจะส่งผลทำให้ตัวของคุณ สามารถที่จะแบบคือใช้ชีวิต อย่างเรียบง่ายอย่างมีความสุขได้นะคะ และผู้คนทั่วไปมองว่า ตัวของคุณ น่าที่จะผ่านประสบการณ์นะคะน่าที่จะเรียนรู้ประสบการณ์หรือว่า เออเหมือนหลีกหนีปัญหาสถานการณ์ต่างๆมานะคะคือเหมือนกับเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่เลือกที่จะ ใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองอะเป็นการที่คิดว่าเออทำสิ่งนี้ นะแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะโดยโดยที่เหมือนกับว่าคือปลีกตัวออกจากผู้คนสังคมนะไม่พูดไม่จาไม่แสดงออกถึงความรู้สึกไม่ชอบนะอะไรที่ไม่ชอบเนี่ยคุณอาจจะเลือกที่จะไม่สนใจเลือกที่จะไม่ใส่ใจเลือกที่จะไม่เก็บปัญหาเรื่องราวบางอย่างนะคะ แม้คุณจะรู้สึกเหมือนรู้สึกเบื่อรู้สึกอึดอัดรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแต่คุณก็หันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับเคยทำร้ายคุณมาก่อนนะคะมองไปที่อนาคตข้างหน้าเขามองว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องราวอดีตสักเท่าไหร่แม้จะรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเสียอกเสียใจแค่ไหนแต่ไม่เคยคิดที่จะเสียใจเลยนะคะและคุณก็เหมือนกับว่า มองในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยอาจที่จะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดคำพูด นะทัศนคติ ของผู้คนที่บางคนเนี่ยเพื่อนหรือว่าสังคมอาจจะมองคุณในแง่ลบ หรือว่ามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ มีความแปลกประหลาดจากคนอื่นนะคะหรือว่ามองมองเห็นคนอื่นนะคะมองเป็นศัตรูไปหมดเลยก็เลยคิดว่าเออคนอื่นจะต้องมาแข่งขันกับเราคนอื่นจะช่วงชิงความสำเร็จจากเราอะไรประมาณเนี้ยผู้คนก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่าไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครไม่อยากจะให้ใครมามองว่าคุณเป็นศัตรูคู่แข่งในเรื่องของธุรกิจการงานคุณอยากจะใช้ชีวิตนะเรียบง่ายมีความสุขนะคุณก็รู้แหละว่าผู้คนอาจจะมองว่าคุณเก่งคุณฉลาดนะคุณมีความรู้มีความสามารถแต่คุณก็เลือกที่จะแสดงออกในรูปแบบของการที่เหมือนกับ เรียกว่าเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเขาถ้าหากจะมีบางคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณหรือว่าอิจฉาคุณหรือว่าคิดอยากจะแข่งขันกับคุณเนี่ยคุณก็เหมือนกับคือให้อภัยอ่ะเห็นอกเห็นใจแล้วก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นความความคิดที่ห้ามกันไม่ได้ที่มองกันแบบนี้นะเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มีแต่ในเรื่องของการแย่งชิงนะคะชิงดีชิงเด่นนะคะอยากจะได้อยากจะเด่นอยากจะดังนะอยากประสบความสำเร็จก็เกิดนะความคิดบางสิ่งบางอย่าง ผู้คนมองว่าตัวคุณเนี่ยได้รับ การ เอาใจใส่นะหรือว่าได้ได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนมีผู้คนรักใคร่ช่วยเหลือคุณเพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการที่แบบคือรักครอบครัวขยันทำมาหากินดูแลคนในครอบครัว นะคะส่วนในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคุณอาจจะมีเคยมีปัญหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์รักซ้อนรักสามเศร้าอะไรเงี้ยที่เมื่อครั้งในอดีตนะที่ส่งผลทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจและตอนนี้คือคุณคุณอยากจะ ทำชีวิตของตัวเองให้มีความมั่นคง แล้วก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร หรือว่านะเหมือนกับคอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือคนที่เขามีปัญหาครอบครัวนะคะเอออาจจะเป็นอาชีพการงานที่แบบเกี่ยวกับอะไรโค้ชครูบาอาจารย์ไหมแนะนำให้ผู้คนเนี่ยคือแบบเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแล้วก็หกเหรียญกลับหัว ผู้คนนะเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะแบบไปช่วยเหลือ หรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของใครแบบง่ายๆนะคือถ้าแบบไม่มีคนที่แบบมีความทุกข์อกทุกข์ใจ นะร้อนอกร้อนใจเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ยคุณก็เลือกที่จะไม่สนใจเลือกที่จะไม่ยุ่งเลือกที่จะไม่ใส่ใจแต่อาชีพการงานของคุณเนี่ยนะมันเหมือนกับว่ามันทำให้ตัวของคุณไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ชีวิตของคนอื่นนะไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยต้องเรียนรู้นะคะเรื่องราวของผู้คนแล้วก็คอยที่จะช่วยเหลือคอยที่จะ support คอยที่จะให้คำแนะนำกับผู้คนนะคะ ส่วนตัวของคุณเองเนี่ยคุณเลือกที่จะไม่สนใจเนาะเพราะว่าคุณเลือกที่จะปล่อย นะปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไข นะคะคือปล่อยเรื่องราวอดีตนะเรื่องของตัวเองเนี่ย <laughs> เหมือนกับว่าคือไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปคลี่คลายอะไรหรอกไม่ต้องเครียด นะปล่อยวางแล้วนะไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆไม่ยึดติดนะคะกับสิ่งเก่าๆแล้วเหมือนเหมือนไม่สนใจไม่เอาอะไรแล้วนะคะไม่ว่าชีวิตของคุณคือในอดีตจะเป็นยังไงแต่ ผู้คนเขามองว่าคุณอาจจะไม่ได้ลืมเรื่องราวความเจ็บปวด นะความทุกข์อกทุกข์ใจปัญหาชีวิตรักนะปัญหา บุคคลรอบข้างปัญหาการงานการเงินคุณไม่ลืมหรอก แต่ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวของคุณเองนะคะคือแบบเรียกว่าเข้าใจเรียนรู้ปล่อยวางให้อภัยนะคะแล้วก็ไม่ยึดติด กับความเจ็บปวดความทุกข์ร้อนใดๆนะก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ผู้คนก็มองว่าเออคุณก็คงเหมือนกับคือรับรู้เรื่องราวของผู้คนมากมายและเป็นคนเข้าใจเรียนรู้นะคะ ความเจ็บปวดเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนจนสามารถเนี่ยช่วยเหลือให้คนอื่นเขาหลุดพ้นนะเพราะว่าคุณมีคุณธรรมประจำใจเป็นคนที่เอ่อมีลักษณะของความเป็นผู้ให้รับรู้รับฟังความความทุกข์ร้อนความคิดเห็นของคนอื่นแล้วก็ช่วยผ่อนคลายช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้กับผู้คนมากมายก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าทำอาชีพการงานเหล่านี้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเอง นี่คือพลังงานของผู้คนที่มองว่าตัวของคุณนั้นโดดเด่นนะคะคืออาชีพอาจจะมีหลายอาชีพแหละเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชเป็น เอ่อไลฟ์เป็นไกด์นำทางเป็น เรียกว่าเป็นหมอดูไพ่ยิปซีหมอดูโหราศาสตร์หรือว่า รับฟังคำแนะนำคำขอร้องนะคะจากผู้คนมากมายหรือว่าเหมือนกับประมาณที่น้าเน็กนะที่เขา ทำ ช่องนะที่รับฟังปัญหาของผู้คนเคลียร์ปัญหาความรักความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งมันทำให้ตัวของคุณเนี่ยโดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จัก ต่อสายตาผู้คนมากมายมากๆขอบคุณทุกการติดตามค่ะ